สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีค่ายยักษ์เขียวมาเพิ่ม 1 คันนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Z300 ปีคศ18 นะครับ คันนี้ปี 2018 นะครับ ภาษีต่อให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นสีเทาดำแดงนะครับ คันนี้นะในเล่มนะ เป็นเหมือนเขาบอกว่าเป็นตัว SE นะครับ เป็นตัว Limited นะครับ จริงๆจะมีตัวสีฟ้าอีกตัวนะล้อฟ้านะ ตัวนี้เป็นล้อสีแดงนะครับ ปี 2018 18 กับ 16 จะต่างกันชุดแฟริ่งนะครับ ชุดสีนะครับ ชุดสีคนละแบบกันแต่ล้อจะสีแดงเหมือนกันนะครับ คันนี้ออกแนวทัวริงนะครับ นี่ บึกๆเลยนะ มีของแต่งมากมายนะสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงของแต่งกันให้ชมชัดๆนะครับ ก็จะมีชิวหน้านะครับ นี่ ชิวหน้า กระจกแต่งนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์ เดี๋ยวผม <laughs> คุยอะไรให้ฟังหน่อย เมื่อกี้นะครับพอดีรถเคยล้มแปะมานะครับ นี่ล้มแปะมา แล้วทีนี้ตัวนี้งอแล้วผมดัดนะครับ เรียบร้อยครับ ตุ้มปลายแฮนด์หัก <laughs> เดี๋ยวนะ ผมเอาไปวางไว้ไหนไม่รู้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะต้องได้เปลี่ยน มือคลัตช์ให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมือคลัตช์ให้ใหม่นะ คนที่ซื้อนะมีล้มแปะมา แต่ว่าก็มี crash bar นะ crash bar ป้องกันไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดสีนะครับ มีตำหนิ เขาเรียกว่า 95% แล้วกันรถคันนี้มันวิ่งมา 25,000 แล้วนะเพื่อนๆ ไมล์แท้เดิมทีเป็นรถจากทางร้านผมนี่เองครับ เป็นสภาพเดิมๆเลยมีรูปภาพให้ดูด้วยนะ ถ้าอยากจะดูอยากจะเห็นตั้งแต่วันที่เขาซื้อไปนะครับ แล้วก็ขับไปได้ไม่ถึง1,000 โลอ่ะ <laughs> ขับน้อยมากครับ ชุดสีนะครับ เจ้าของส่วนมากเป็น เขาทำนานะครับเขาไม่ค่อยได้เที่ยวนะ แต่เขาอยากได้ไว้ขับใช้งานนะครับ ก็เลยซื้อไปแล้วทีนี้ก็คือซื้อไปเกือบ2 ปีละ ขายคืนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขับเลยนะ นี่คือยางที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าตอนที่ลูกค้าคนก่อนซื้อไปนะ ดู <laughs> ไม่ตัดนะครับ เพื่อนๆยางไม่ตัดดูดิ อันนี้ยังอยู่เลยอ่ะ อันนี้ยังอยู่อ่ะเขาอายุเยอะนะเขาอายุประมาณเกือบ50ละ แต่พี่เขาอยากได้รถแบบนี้ไว้ขับนะ ขอเป็น2สูบตอนนั้นนะเขาซื้อไป ผมก็มาล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ รถก็ปกติเลย แกเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องมานะครับกรองอากาศผมเปลี่ยนให้ ตอนที่แกซื้อไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมเช็คให้ใหม่นะ นี่กรองน้ำมันเครื่องเป็นตัวนี้นะ ฟูเอลใช่ไหม ฟูอะไรนะฟูเลสฟูนี่แหละนี่ใหม่เซ้งเลย <laughs> ประมาณนี้นี่เห็นไหม ชุดสีก็มีตำหนิเล็กๆน้อยๆรถไม่เคยชน มีแค่ล้มแปะนะเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆมีแค่ล้มแปะเล็กๆน้อยๆมี crash bar ป้องกันไว้นะ นี่อาจจะมีรอยแบบนี้นะ นี่ให้เห็นชัดๆนะตรงนี้ฝั่งนี้มีน้อยหนึ่งอาจจะมีขูดขีดกับต้นไม้บ้างนะครับ นี่ก็สีถลอกหมดเลยนะครับใช้งาน 20,000 กว่าโลแล้วนะรถไม่มีริ้วรอยก็จะยังไงอยู่นะนี่ยางที่ผมเปลี่ยนให้เมื่อเกือบ2 ปีก่อนนะครับ นี่เขาซื้อไปนะครับยังอยู่ครบอ่ะไมตัส เบอร์น่าจะเบอร์100ไม่50ก็60นะ เดี๋ยวผมดูเบอร์ยางให้เบอร์150/60เป็นแก้มเตี้ยนะครับตัวนี้ถือว่าหนึบหนึบเลย ดูสภาพล้อครับเพื่อนๆ มีแต่ภายนอกนะภายในก็ปกติเลยเครื่องยนต์ เป็นไม้แท้นะครับผมได้มาจากตากนะเป็นไม้แท้ ดูโซ่ออกศูนย์นะครับโซ่ไม่เคยเปลี่ยนสเตอร์ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานหนักมานะเพื่อนๆ โซ่ไม่ตายข้อนะ นี่ยังไม่ได้หยอดนะเพราะว่าล้างเสร็จก็เดี๋ยวต้องเอาไปเป่าลมแล้วถึงจะฉีดเคลือบโซ่ของบูริไบนะครับ ดูสิสวยไหม พอใช้ได้นะถ้าผมบอกราคาไปนี่มีหลายคนตกใจอ่ะ <laughs> คันนี้นะครับผมตั้งราคาไว้ 69,000 เองนะเพื่อนๆ Z มันตกรุ่นแล้วนะแต่ถ้าใครงบน้อยอยากได้2สูบของค่ายคาวานะครับอยากได้คำว่า Z300 นะครับ 69,000 นะเพื่อนๆ 69,000 กุญแจ2ดอกนะนี่ กุญแจ2ดอกมีรับประกันเครื่องยนต์ ทั้งระบบเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับมีไฟฉุกเฉินนะ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินเนี่ย ไฟสูงไฟต่ำนี่มีวัดโวลต์ให้ด้วยนะมี ชาร์จแบตให้ด้วยต่อให้อย่างสมบูรณ์มีไฟสปอตไลท์นะครับ นี่เห็นไหม ใสๆมาเลยนะ นี่ ทางซ้ายและขวานะครับ ไฟเลี้ยวออกตามปกตินะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะนี่เลขไมล์นะครับ ใส่ตัวยก แฮนด์แต่งลิโซมานะครับ มี ถังด้วยนะกันลื่นถังนะครับ มีท้ายสั้นนะครับนี่ ท้ายสั้นตัวนี้ถือว่าแจ๋วแจ๋วเลย มีท่อคาร์โบวิกใบใหญ่นะครับ18 นิ้วนะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะเดี๋ยว เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาจริงนะเพื่อนๆดู เนี่ยใส แต่ผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะผมจะต้องทำคลิปให้ใหม่แต่ครั้นี้ก็เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คกรองอากาศนะครับน้ำมันเบรกเขาก็ใส่มาใหม่นะเลย ตัวนี้เป็นของ RCB Racing Boy ตัวหลังเขา ถ่ายน้ำมันเบรกเรียบร้อยแล้วนะ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้ใส่ จุกลดเสียงนะครับเสียงก็จะผู้ดีมากผมบอกเลยผู้ดีเลยแหละ เหมาะกับการเดินทางไกลไม่หนวกหูนะครับ นี่ เหมาะกับการเดินทางไกลนะครับ คันนี้ก็จะมี catalytic ไว้ด้วยให้ด้วยนะครับ ผมพูดผิด เขาเรียกว่าลดเสียงจุดลดเสียงแล้วก็ cat ยังไม่ได้ผ่าออกนะ cat เดิม ให้ดูไฟครบๆเลยนะ นี่ ไฟฉุกเฉิน นี่ ประมาณนี้นี่ ครบๆเลย ไฟสูงไฟต่ำไฟฉุกเฉิน ออกครบๆครับ ดูด้านข้างเพื่อนๆสวยใสสวยใส 69,000 เพื่อนๆล้างให้เอี่ยมๆล้างจริงนะครับไม่ได้เอาชุด ผลิตภัณฑ์อะไรมาเคลือบเงาลบ รอยสกปรกนะครับผมล้างนี่น้ำยังไม่แห้งเลยนี่เห็นไหม <laughs> น้ำยังไม่แห้งเลย ให้น้องวอร์มเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณสัก 1-2 นาทีนะให้น้ำมันเครื่องขึ้นไปเลี้ยงเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ยังใหม่เอี่ยมครับโซ่สเตอร์ยังใหม่ๆเลยนะรถไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ เดี๋ยวรอรอบเครื่องลงนะมันจะเหลือประมาณสัก พันกว่านี่แหละรอบเครื่อง ชุดสีนะครับ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะนี่เป็นตำหนิตั้งแต่ผมให้เห็นตั้งแต่วันที่รับรถมาแล้วนะ แล้วก็ยุบนิดหน่อยนะครับ เล็กน้อยครับเล็กน้อยไม่มีผลต่อการใช้งานนะเพื่อนๆ 69,000 นะครับ แพงกว่า R15 นิดหน่อยเองนะ ไม่แท้นะเพื่อนยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกหน้าหลังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เบรกหลัง เหลือ เบรกหลังถ้าเบรกมีนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะ นี่ถ้าเคยเปลี่ยนจะเป็นอย่างนี้ นี่สีทองนะครับ มาทีนี้มาเร่งเครื่องกันนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆนะดูสภาพเครื่องยนต์ นี่ ไม่เคยผ่าเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเช็คหัวน็อตหมดแล้วนะยิ่งหัวน็อตสีดำๆเนี่ยเห็นชัดเลยนะ นี่น้ำมันเครื่องพอเราสตาร์ทเครื่องแล้วมันก็จะหายไปนะครับเพราะว่ามัน ดูดน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆในภายในเครื่องยนต์นะครับ ขอท่อก็ล้างให้ใหม่นะครับ หม้อน้ำนะครับ สวยๆครับ มาดูสต็อปเปอร์คอซ้ายขวากันนะครับ ปกตินะ Z300 เป็นรุ่นที่ถ้าล้มมา นิดนึงอาจจะมีสิทธิ์ที่ตรงนี้ยุบนะครับ ตรงนี้งอ ตรงนี้ไม่ยุบไม่งอนะ เห็นชัดๆเลยนี่ ชัดๆนะชัดๆ ฝั่งนี้บ้าง นี่ ไม่ยุบไม่งอนั่นเพื่อน คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนคอมาเรียบร้อยแล้วนะ จอดนานนะครับ นี่จะมีคราบจาระบีนะนี่ เปลี่ยนคือเปลี่ยนนะครับ ลูกปืนล้อหน้าก็เปลี่ยนนะครับ พี่ผู้ชายเปลี่ยนมีใบเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ แกเอามาให้ดูนะครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อย โดนไปเกือบ 2,000 <laughs> ลูกปืนคอนะครับ ลูกปืนคอบนล่าง แล้วก็ลูกปืนล้อนะครับ ล้อหน้า ที่แกบอกว่าที่เปลี่ยนเพราะว่ามันมีเสียง และทีนี้เอาไปให้ร้านเช็ค คือร้านบอกว่ายกล้อหน้าขึ้นหันซ้ายหันขวามีเสียงเหมือนลูกปืนแตกครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะ เป็นปกตินะครับ รถนานปีนะครับ ถ้าเกิดอาการแล้วได้เปลี่ยนก็คือโชคดีของคนที่ซื้อต่อนะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ 69,000 บาทครับ พร้อมส่งฟรีทั่วไทย มีรับประกันหลังการขาย 1 เดือนหรือ 3,000 กิโลนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้ไปชื่อลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0863711307 นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย